พายุฤดูร้อนในภาคเหนือส่งผลให้หมอกควันเบาบางและค่าฝุ่นละอองลดต่ำลงกว่ามาตรฐานนะคะแต่ว่ามีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจากพายุลูกเห็บที่ตกลงมาจำนวนมากค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดพายุฝนกระจายทั่วไปในหลายพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะในอำเภอเมืองมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกลงมาเป็นระลอกที่สองส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายแต่ไม่มากนักโดยพายุฝนที่ตกในช่วงสองวันนี้ส่งผลให้สภาพหมอกควันในจังหวัดเชียงรายเบาบางลงล่าสุดวัดค่าฝุ่นละอองในเขตอำเภอเมืองอยู่ที่ หกสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งอยู่ในค่าปลอดภัยที่เกินที่กำหนดให้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือนำเครื่องเกษตรจำนวนสองลำนำเครื่องบินเกษตรจำนวนสองลำขึ้นบินทำฝนหลวงในพื้นที่ทางตอนใต้ของจังหวัดจำนวนหกเที่ยวบินเพื่อลดปริมาณหมอกควันไฟที่ปกคลุมภาคเหนือคาดว่าจะทำให้มีฝนตกในช่วงเย็นวันนี้ในสี่จังหวัดคือเชียงใหม่เชียงรายน่านและพะเยาซึ่งจะทำให้หมอกควันลดลงต่ำกว่าจุดวิกฤต เช่นเดียวกับจังหวัดบึงกาฬฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องจนถึงเช้าวันนี้ช่วยลดควันไฟจากการเผาป่าและเผาตอซังข้าวนอกจากนี้ยังช่วยให้เกษตรกรที่ปลูกพืชผักสวนครัวไว้ตามริมแม่น้ำโขงไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูบน้ำขึ้นมารดพืชผักอีกด้วย ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์สถานการณ์ภัยแล้งยังคงวิกฤตและขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่องล่าสุดน้ำในลำน้ำมูลในเขตพื้นที่อำเภอสตึกแห้งขอดจนเห็นสันดอนทรายโผล่ส่งผลกระทบกับผู้เลี้ยงปลาในกระชังกว่า สี่สิบ รายต้องหยุดเลี้ยงทั้งหมดทำให้ขาดรายได้นับล้านบาทนอกจากนี้เกษตรกรที่เลี้ยงปลาเชิงพาณิชย์กว่า หนึ่งหมื่นสามพัน รายยังได้รับผลกระทบไม่มีแหล่งน้ำเพียงพอสำหรับเลี้ยงปลาต้องหยุดไปแล้วกว่าร้อยละยี่สิบ